สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ เรื่องแรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ แต่ในวันนี้นะคะครูเจนจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ มนุษย์นำประโยชน์จากสมบัติของแม่เหล็กมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ต่างๆ มากมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใช้แม่เหล็กติดที่ประตูตู้เย็นเพื่อทำให้ประตูตู้เย็นปิดสนิทและป้องกันไม่ให้ความเย็นออกนอกประตูตู้เย็นนั่นเองนะคะ 2นะคะ ติดแผ่นแม่เหล็กไว้ที่ผนังของห้องครัว แล้วนำเครื่องครัวที่เป็นสารแม่เหล็กมาดูดติดกับแม่เหล็กเพื่อความสะดวกต่อการใช้งานค่ะ 3นะคะนำแม่เหล็กมาทำของเล่นโดยติดแม่เหล็กไว้ที่ปลายคันเบ็ดเพื่อให้ดึงดูดกับตัวปลาที่มีแผ่นเหล็กติดอยู่นั่นเองนะคะ และ 4 ค่ะ ใช้แม่เหล็กทำเข็มทิศที่อยู่ในเข็มทิศเพื่อใช้หาทิศทางนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนจำคำถามที่ครูเจนเคยถามได้ไหมคะว่าเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือที่ใช้ทำโครงสร้างบ้านจัดว่าเป็นแม่เหล็กหรือไม่ ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะคำตอบก็คือนะคะ เหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือที่ใช้ทำโครงสร้างบ้านไม่ใช่แม่เหล็กนะคะ แต่เป็นสารแม่เหล็กเพราะแม่เหล็กสามารถดึงดูดเหล็กที่ใช้ทำประตูรั้วหรือใช้ทำโครงสร้างบ้านได้ ซึ่งวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้เราจะเรียกว่าสารแม่เหล็กนั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทราบประโยชน์ของแม่เหล็กไปแล้วนะคะ วันนี้ครูเจนก็มีแบบทดสอบนะคะ มาให้นักเรียนทำขออภัยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 98 ถึงหน้า 100 นะคะ ในเล่มสีฟ้ามาให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ ได้ลองทำ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันกับครูเจนเลยค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ในกิจกรรมลองทำดู เขาให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกทับภาพที่เป็นการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กและตอบคำถามนะคะ ก็จะประกอบด้วยภาพที่1นะคะ ก็คือเข็มทิศนะคะ ภาพที่3ก็คือ <coughs> ที่หนีบตู้เย็นที่ครูเจนบอกและภาพที่4นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าเลือก1ภาพและอธิบายการนำสมบัติของแม่เหล็กมาใช้ประโยชน์นะคะ ซึ่งครูเจนเลือกเป็นภาพที่4นะคะ เป็นไขควง ปลายไขควงเป็นแม่เหล็ก เพื่อช่วยดึงดูดตะปูเกลียวเล็กๆที่จับไม่ถนัดมือให้หันตะปูเกลียวได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะตอบเข็มทิศนะคะ หรือจะตอบที่หนีบไว้กับตู้เย็นเพื่อป้องกันไม่ให้ความเย็น หรือช่วยให้ตู้เย็นปิดสนิทเพื่อไม่ให้ความเย็นออกนอกจากตู้เย็น อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เด็กๆจะตอบนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสมมุติฐานที่เราใช้นะคะในการทำการทดลองนะคะก็จะตั้งว่าแม่เหล็กจะเกิดแรงดึงดูดวัตถุบางชนิดและไม่ดึงดูดวัตถุบางชนิดนั่นเองนะคะสำหรับตารางบันทึกผลนะคะในหน้า100นะคะมันจะมีอยู่เป็นคอลัมน์นะคะโดยเขาจะกำหนดวัตถุมาให้นักเรียนอยู่5ชนิดนะคะชนิดที่1ก็คือหลอดกาแฟ ชนิดที่2ก็คือลวดเย็บกระดาษชนิดที่3คือเข็มหมุด4คือปากกา5คือยางลบนะคะทีนี้นะคะให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกนะคะลงช่องที่มันตรงกับ ข้อที่ถูกต้องนะคะอย่างช่องที่2นะคะนำแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุนะคะอย่างหลอดกาแฟนะคะจะเกิดการดึงดูดหรือไม่ดึงดูดใช่ไหมคะหลอดกาแฟไม่ใช่สารแม่เหล็กดังนั้นไม่ดึงดูดนะคะเด็กๆก็ติ๊ก ช่องที่ไม่ดึงดูดนะคะ ต่อไป ข้อที่2ลวดเย็บกระดาษนะคะเมื่อนำใกล้กับแม่เหล็กนะคะจะเกิดการดึงดูดเด็กๆก็ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่องดึงดูดนั่นเองสำหรับข้อที่3ถึงข้อที่10นะคะครูเจนขออนุญาตให้เด็กๆนะคะเป็นคนทำเองนะลูกใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าในคาบก่อนครูเจนได้อธิบายไปแล้วว่าสารของแม่เหล็กคืออะไรและแม่เหล็กคืออะไรนะคะจาก ต่อมาเป็นสรุปการทดลองนะคะสรุปการทำกิจกรรมพบว่าวัตถุที่แม่เหล็กดึงดูดได้แก่นะคะเด็กๆก็เอามาจากตารางนะคะก็คือลวดเย็บกระดาษเข็มหมุดกิ๊บติดผมกรรไกรและเหรียญบาทนะคะส่วนวัตถุที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดก็จะได้แก่หลอดกาแฟ ปากกายางลบฝาขวดพลาสติกและแก้วพลาสติกนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำแล้วสรุปผลการทดลองได้คำตอบที่เหมือนกับครูเจนแสดงว่า <coughs> เด็กๆทำถูกต้องแล้วก็เข้าใจนะคะเด็กๆอย่าลืมส่งงานมาให้ครูเจนตรวจด้วยนะคะเพราะครูเจนจะทำเป็นคะแนนเก็บและตรวจการบ้านภาระงานของนักเรียนทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูเจนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ